โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กับผมนะฮะ Chokokill นะครับ ในวันนี้เสียงอาจจะเหน่อๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า เพิ่งกลับมาจากทำงานก็มานั่งอัดคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ payday 2 นะครับ ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตที่มีชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็น 241 ใช่ นั่นแหละ เพิ่งปล่อยมาเมื่อ ไม่นานมานี้เองนะครับ เมื่อวัน พฤหัสนะครับ วันที่ 23 เดือนตุลาคมนะครับ ปี 2025 นะฮะ ซึ่งก็ปล่อยมาเป็น patch ที่ผมเองก็เคยโพสต์ไว้ใน YouTube ของผมแล้วนะฮะว่า ตอนนี้ทีมงาน จะไม่อยากจะพูดว่าทีมงาน ต้องพูดว่าทีมงานRaid World War 2 นะครับ ที่โยกย้ายมาอยู่ Payday นะครับ เขาทำการ ปล่อยอัปเดตมาแล้วนะครับ เป็นอัปเดตแรกของที่ทีมงานเขาเนี่ยปล่อยมานะครับ ก็คือแก้พวกบั๊กพวกperformance อะไรเงี้ยพวกเนี้ยนะครับ ประสบการณ์หรือว่า gameplay effect ที่มันมีบั๊กหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่ส่งผลกับ gameplay อยู่นะฮะเขาก็มาแก้ให้นั่นเองนะครับ ซึ่งอัปเดตนี้อาจจะดูไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนะครับ เพราะงั้นผมอาจจะเร่งให้นิดนึงนะครับว่า ควรดูตรงไหนอะไรไงน่าสนใจบ้างนะครับ โอเคมาฮะเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นอัปเดต 241 นะครับ ซึ่งใช้ ไซส์ขนาดประมาณ 30 กว่าเมกนะครับ ซึ่งไม่เยอะมากนะครับ แต่อัปเดตข้างในน่าสนใจนะครับ มาดูทางด้านของ gameplay อันแรกเลยนะครับ อันนี้ส่งผลทางด้านของ gameplay นะครับ ก็คืออันแรกเลยนะครับ ก็คือมันบอกว่า ลดระยะเวลาในการอัปเกรดพวกสว่านพวกเลื่อย หรือแม้กระทั่งพวก thermal นะครับ พวกไอ้เครื่องใช้ความร้อนนะครับ เจาะด้วยความร้อนนะฮะ ไอ้พวกเนี้ยเวลาเราอัปเกรดมันใช้เวลาช้าใช่ไหม เขาก็แก้ให้นะครับ จากเวลา 10 วินาทีนะครับ ในการอัปเกรด พวกสว่านพวกเนี้ยจาก 10 วินะครับ เหลือประมาณ 3 วินาทีนะครับ ซึ่งถือว่า เร็วมากนะครับจริงๆผมมองว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าอัปเกรดสว่านมันใช้เวลานานใช่ไหมอันนี้ถือว่าเป็นอัปเดตที่น่าสนใจเหมือนกัน 3 วิถือว่าเร็วมาก อันนี้คือยังไม่รวมบอทนะครับ ถ้ารวมบอท อาจจะ interact เร็วก็ได้ ใครเดี๋ยวไปรู้นะใช่ไหม <coughs> โอเคนะครับ ต่อไปอันที่น่าสนใจลองมานะครับ คืออันนี้นะครับ อันนี้ผมคิดว่า <laughs> อันนี้น่าจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าสนใจมาก และคิดว่าดีด้วยนะครับ คืออันนี้นะครับเขาบอกว่าระเบิดแฟลชของศัตรูนะครับ เมื่อก่อนนะครับ คือมันใช้ระยะเวลาในการระเบิดเนี่ยระเบิดแฟลชของมันนานนะครับ ในระดับความยากสูงๆ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาใช้คำว่า fix นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขาคงอาจจะกำหนดว่าเล่นความยากสูงๆระเบิดแฟลชศัตรูจะปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็ระเบิดเลยตูมแป๊บเดียวใช่ไหมอะไรแบบนี้ ซึ่งการที่เขาเขียนคำว่า fix แบบนี้ผมอาจจะแปลได้2ความหมายก็คืออาจจะเป็นบั๊กเมื่อก่อนแล้วเขาแก้ไม่ได้ใช่ไหมหรือไม่ก็อาจจะเป็น game changing ระบบแบบว่าพอเราเล่นความยากสูงระเบิดแฟลชจะระเบิดไวอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือผมก็ไปลองเล่นมาแล้วก็ ถามว่าต่างจากเมื่อก่อนไหมก็ไม่ค่อยสังเกตได้เท่าไหร่นะแต่เอาจริงๆผมมองว่ามันเร็วไหมก็นิดนึงนะครับอันนี้คือผมเล่นในระดับ Dead Wit นะครับเพราะงั้นระเบิดอาจจะ ไวเร็วขึ้นนิดนึงนะครับก็ถือว่าท้าทายดีนะครับในความยากสูงมันอาจทำให้เราแบบว่าต้องพึ่งพา skill ที่มันกันระเบิดแฟลช 75% อะไรเงี้ยเอามาใช้บ่อยก็ได้นะครับหรือบางครั้งเราอาจจะต้องเสียเวลายิงระเบิดแฟลชก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วต่อไปลองลงมานะครับก็คืออันนี้นะครับ <coughs> เขาบอกว่าเขาแก้บั๊กของไอตัวกัปตันวินเทอร์นะครับอันนี้ถ้าใครเล่นมาบ่อยน่าจะรู้จักดีนะครับกัปตันวินเทอร์คือตอนที่เราเล่นไปในด่านบางด่านนะครับมันจะมี wave infinite มานะครับซึ่งกัปตันวินเทอร์เนี่ยเป็นตัว ที่จะมาทำการ buff จำนวนเขาเรียกนะตำรวจหรือสวาทที่อยู่ในด่านนั้นๆนะครับแล้ว wave จะไม่มีวันจบนะครับจนกว่ากัปตันวินเทอร์เนี่ย มันจะตายนะครับพร้อมกับลูกน้องมันโดยปกติคือเราก็ต้องฆ่ากัปตันวินเทอร์ใช่ไหมอะไรอย่างนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเราฆ่าไปก่อนที่กัปตันวินเทอร์เนี่ยหรือลูกทีมของเขาเนี่ยจะมาตั้งวงวางโล่ใช่ไหมแล้วเราฆ่าก่อนนะครับมันจะมี bug ที่ผมคิดว่าหลายๆคนคงน่าจะเจอใช่ไหมก็คือ wave มันจะมาไม่จบไม่สิ้นอะไรเงี้ยกัปตันวินเทอร์ก็จะเป็นอมตะอะไรเงี้ย wave มันจะทำให้คุณเล่นเกมยากใช่ไหมเพราะว่า wave มันไม่จบไงเพราะว่าเกมมันโค้ดเอาไว้ว่ากัปตันวินเทอร์ต้องมาจุดนี้ก่อนไม่งั้น wave จะไม่จบอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็น bug infinite wave มาเลยนะครับประมาณนี้ก็ถือว่า annoy นิดนึงนะครับแต่เขาแก้ให้ตรงนี้จริงๆคือมันมีมานานแล้วนะกัปตันวินเทอร์เนี่ยไอ้ bug เนี่ยมีมานานหลายปีแล้วครับแล้วเขาเพิ่งจะมาแก้ให้อันนี้ถือว่า ยกนิ้วโป้งให้เลยนะผมคิดว่าดีมากจริงนะครับ <coughs> อันนี้ต่อไปลองมาอันนี้ทางด้านของเครือข่ายนะครับ network นั่นเองนะฮะทางด้านการเชื่อมต่อกับผู้เล่นคนอื่นนะครับประมาณนี้เขาบอกว่าแก้ bug พวกที่แบบว่าเราจอยห้องคนอื่นไม่ได้อันนี้คือผมมองว่าน่าจะเป็นหมายถึงระบบ desync อะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครไม่รู้นะครับ เมื่อก่อนเมื่อไม่นานมานี้นะครับมันจะมี bug อันหนึ่งก็คือ เวลาเราเข้าไปใช่ไหมเราจะไม่เจอเพื่อนนะครับไอการที่เราไม่เจอเพื่อนอ่ะจริงๆแล้วในห้องห้องนั้นอ่ะแล้วเรากดจอยไม่ได้มันเป็นเพราะว่ามันเป็นระบบ desync ใช่ไหมเราเข้าไปแล้วเราเห็นว่าอ๋อนี่ host อยู่คนเดียวอยู่กับอีกคนนึงและอีกคนนึงหายไปไหนเราไม่รู้ใช่ไหมมันจะเกิดอาการเหมือนเป็นผีตัวละครผีเรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยหรือบางครั้งเราจะจอยไม่ได้จนกว่าเราจะออกห้องแล้วก็เข้าใหม่แล้วเราถึงจะเห็นว่าอ๋อมันมีคนอยู่ในห้องอีกคนนึงอยู่เพียงแต่ว่ามัน desync นั่นเองนะครับโดยไอการ desync เนี่ยมันก็ทำให้คนเนี่ยไม่สามารถเข้าห้องของเราได้หรือเข้าห้องคนอื่นได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นบั๊กที่ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วผมเองก็เล่นก็เจอเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าแก้ไปแล้วก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับ แต่ที่น่าสนใจที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นอันถัดมานะครับอันนี้นะฮะ เขาอันนี้คือผมขอสรุปให้แล้วกันนะครับอันนี้คือเผื่อใครไม่รู้นะครับใน Payday เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมไปเจอ คนคนหนึ่งมานะครับ มาจอยห้องผมนะครับ เป็นคนรัสเซียนะครับ แล้วผมก็สร้างห้องดีอยู่ดีๆนะครับ เล่นบู๊เล่นอะไรก็ตามนะครับ แล้วอยู่ดีๆนะครับเขาไอ้หนุ่มรัสเซียเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วที่มันแปลกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันใช้ชื่อเหมือนกับผมนะครับ ใช่ครับอันจริง ๆ คือผมไปส่องมาแล้ว มันไม่ใช่แบบนั้นครับ มันเป็นเหมือนเป็นการ เขาเรียกนะฝรั่งเขาใช้คำว่า spooling ID หรือผมไม่รู้มันแปลว่ายังไงเหมือนกันนะครับ ประมาณว่า ไอ้คนคนเนี้ยมันเข้ามาในห้อง แต่ว่ามันมีชื่อเหมือนกับเราอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นระบบ เขาเรียกระบบแฮกอีกแบบหนึ่งนะครับ ประมาณว่า เหมือนเป็นการดึง ID ของเราไปนะครับ แล้วเข้าไปทำ Connect ข้างในเกมของเรานะครับ แล้วประมาณว่าพอมันใช้ชื่อ ID ของเราอะไรเงี้ย มันจะทำให้เขาเรียกนะตัวเรานะครับ หรือ host เนี่ยไม่สามารถทำอะไรกับคนคนนั้นได้นะครับ จะเตะก็ไม่ได้ จะทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ และไอ้หนุ่มรัสเซียคนนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ มันไม่ได้มาธรรมดาอย่างเดียวนะครับ มันมาแล้วมันจะมาทำการป่วนห้องนะครับ คุณเตะมันไม่ได้ใช่ไหมแต่มันทำอะไรคุณได้รู้ไหมครับ เท่าที่ผมเจอมานะครับหนึ่งทำห้อง alert นะครับฆ่าศัตรูฆ่า civilian ตำรวจหมดทุกอย่างตายหมดนะครับ แป๊บเดียวคลิกเดียวหายเลยนะครับ อย่างที่2นะครับ มันสามารถฆ่าคุณได้นะครับ แม้ว่าคุณจะเป็น host หรือว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ตาม มันจะสามารถบึ้มบึ้มบึ้มใส่พื้นคุณได้นะครับ อันนี้นะครับ คล้ายๆเหมือนกับเปิดชีตใช่ไหมแต่อันนี้คือหนักกว่านะครับ และอย่างที่สี่ไอ้สามนะครับไม่ใช่สี่อย่างที่3นะครับ มันสามารถเขาเรียกนะทำเกมของคุณติด slow ได้นะครับ อันนี้คือเป็น slow motion ที่ทำให้เกมของคุณเนี่ยช้าลงนะครับ ช้าแบบช้ามากๆเลยนะครับ คุณจะทำอะไรหันหน้าจอทำอะไรไม่ได้เลยครับ มัน slow มากนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ไอ้นี่นะครับ มันสามารถ crash เกมคุณได้นะครับ มันบังคับ crash ได้นะครับ บอกไว้ก่อน อันนี้คือผมเจอมาแล้วนะครับ2รอบติดเลยนะครับ เพราะงั้น อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่หนักหนาเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมาจาก แฮกเกอร์รัสเซียเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันเป็นแฮกเกอร์จริงหรือเปล่า ที่รู้ๆคือมันเป็นคนรัสเซียนะครับ ผมไปส่องมาแล้วนะครับ จริงๆมันก็มี mod แก้อยู่นะครับ แต่ว่าคือ ผมคิดว่าแบบนี้มันอันตรายมากนะครับ เพราะว่าการที่อยู่ดีคน เล่นรัสเซียเนี่ย แล้วเข้ามาแฮกในห้องเราเนี่ย แล้วทำอะไรแบบเนี้ยทำ toxic ทำนิสัยไม่ดีใส่เราอะไรเงี้ย แล้วทำให้เกมเรา crash ได้ slow ได้เงี้ย มันหมายความว่าไงครับ มันคือสิ่งเดียวที่ผมกังวลนะครับ คือผมกลัวว่า Payday เนี่ย มันจะไปเขาเรียกไง ตกรอยเดียวกันกับ Dark Souls 3 นะครับ Dark Souls 3 ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ก็โดนผ่านระบบที่เรียกว่า backdoor หลังบ้านนะครับ ประมาณนี้แล้วเกม Payday เป็นเกม peer to peer ไงครับ Dark Souls ก็ไม่ต่างอะไรครับ peer to peer เหมือนกันนะครับ ถ้ามันเข้ามาทาง backdoor ได้ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าคอมคุณเนี่ยมีสิทธิ์โดนแฮกโดนไวรัสโดนอะไรได้หมดนะครับ อันนี้คืออันตรายมากนะครับ ถ้าหากว่าทีมงานไม่แก้โดยด่วนนะครับ อันนี้คือ มีสิทธิ์เสี่ยงได้นะครับ และยิ่ง Windows 10 เนี่ย ตอนนี้ Windows 10 ก็ หมดอัปเดตไปแล้วใช่ไหมหมดเขาเรียก end of life สิ้นสุดการอัปเดตแล้วครับ ผมก็ นะครับใช้ Windows 10 อยู่เหมือนกันนะครับ การที่มีแฮกเกอร์ มาทำอะไรห้องเราแบบเนี้ยผมมองว่าอันตรายมากครับคอมของเราอาจจะพังก็ได้นะครับ แต่ถือว่าแก้ไปแล้วเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ ผม ขอยกย่องจริงนะครับ เพราะว่ามันอันตรายจริงๆนะครับ ยังไงก็ระวังไว้ด้วยกัน ใครเจอก็บอกได้นะครับ ผมเองก็เจอมาแล้วนะครับ2รอบติดเลยนะครับนะ <laughs> โอเคไป เราเข้าดูทางด้านอันถัดไปดีกว่าว่าตรงไหนน่าสนใจอีกนะครับ อันนี้คือข้ามไปนะ พวกไฮอะไรงี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันก็เป็นพวก แก้ไขพวกเงิน loot ในด่าน Dentist นะครับ ในด่าน Golden Gin ด่าน No Mercy อะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจแต่ว่าน่ารำคาญนิดนึงนะครับ ก็คือเวลาที่ผมเล่นห้องคนอื่นใช่ไหมแล้วผมกดไปที่ชื่อห้อง mod ของผมมันไม่บอกว่ามันใช้ host เนี่ยมันใช้ mod อะไรนะครับ มันจะบอกเป็นชื่อเขาเรียกตัวเลขนะครับ random number นะครับ เลขสุ่มๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นเลขสุ่มว่า มันไม่บอกว่ามันใช้ mod อะไรนะครับ เหมือนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้แก้ก็ถือว่า น่าสนใจดีนะครับ มาดูทางด้านอันต่อมานะครับ weapon อันนี้ ผมคิดว่าอันนี้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ เวลาที่คุณเล่นเกม Payday นะครับ มันจะมีเขาเรียกเกมค้างใช่ไหมใครเล่นเกม Payday แล้วค้างนะครับ อันนี้ฟังไว้นะครับ จริงๆแล้วที่มันค้างนะครับ มันเป็นเพราะว่าปืน akimbo นะครับ ถ้าหากใครเล่นเกมค้าง สาเหตุมันมาจากปืน akimbo ครับทำไมครับ เพราะปืน akimbo นะครับเป็นปืนที่ เขาเรียกไงเหมือน Payday จริงๆมันก็เป็นเกมเก่าแหละ แต่ว่าการที่เกมทำอะไรแบบว่ารวดเร็ว แบบเร็วมากๆอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนพวกปืน akimbo ที่มันยิง fire rate สูงๆรัวๆอะไรเงี้ยนะครับ ปืน akimbo พวกนี้นะครับ มันส่งผลให้เกิดอาการคอมเอ้ยไม่ใช่คอมนะเกมค้างได้นะครับ นั่นแหละครับ Payday คือถ้าหากใครเล่นเกม Payday แล้วเกมค้างเนี่ย อันนี้สาเหตุหลักๆ มันมาจากปืน akimbo pure ๆเลยครับ อันนี้คือผมก็เจอเหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อก่อน ก่อนที่จะมามีอัปเดตนี้นะครับ มันมีคนที่ทำ mod แก้ตรงนี้มาก่อนนะครับทำมานานหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ผมเองก็ใช้แล้วก็ถือว่าแก้อาการแก้ขัดไปได้นะครับ ซึ่งจริงเนี่ย มันเป็นอะไรที่game breaking มากนะ เพราะว่าทีมงานควรจะแก้ตั้งนานแล้วนะครับ แต่เขาไม่สนใจเลยนะครับ และบั๊กนี้อยู่มานานมากนะครับ ใครที่คนไทยเล่นหลาย ๆ คนหรือคนฝรั่งหลายๆคนเล่นเกมมาบอกเกมโคงเกมค้างอะไรเงี้ยนะครับ จริง ๆ แล้วสาเหตุหลัก ๆ มันมาจากปืน akimbo แล้วถ้าพูดทางด้าน fire rate สูงนะครับ มาดูหัวข้อถัดไปนะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ เขาบอกว่าเมื่อใด ที่เราใช้ปืน fire rate สูงไปแล้วเนี่ย แล้วเรายิงใช่ไหมปกติคือเรายิงพื้นยิงกำแพงอะไรเนี่ย มันจะมีรู ก็นะรูกระสุนนะครับไอ้ฝรั่งเขาเขียนว่า bullet decal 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 อะไรไม่รู้กันนะประมาณนี้ เวลาที่เรายิงไปใช่ไหมมันจะมีรูกระสุนโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วไอการที่เราเอาปืน fire rate สูงไปเลยยิงแล้วเนี่ย มันจะเกิดบั๊กก็คือไอ รูกระสุนเนี่ยมันจะเกิดช้านะครับ ประมาณนี้ก็ ก็ถือว่าไม่ค่อย Impact อะไรใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดช้าแต่อะไรเงี้ย เขาบอกว่าการที่มันเกิดช้าเนี่ยครับมันทำให้เกมเนี่ยของคุณเนี่ย lag ได้นะครับ เพราะว่ากว่ามันจะ regenerate รูก็เลย regenerate รูกระสุนอะไรเงี้ยตามที่เรายิงไปแล้วพอมัน stack เยอะๆใช่ไหมพวกปืน akimbo ปืน minigun อะไรเงี้ย ยิงรัวๆกว่ามันจะ spawn เนี่ยมันก็เหมือนกับการต่อคิวครับประมาณเนี้ยกว่ามันจะ generate รูกระสุนมาได้แต่ละครั้งแต่ละอันเนี่ย มันก็ทำให้เกมของคุณ lag ได้นะครับ อันนี้ก็ดีมากเพราะว่าแก้ทางด้านของ performance ไปนะครับ มาดูอันถัดไป อันนี้ผมคิดว่าดีที่สุดและผมไฮมากที่สุดนะครับ คืออันนี้นะฮะ ปืนอาราน G2 Sniper Rifle นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ อันนี้ผมพาไปดูนะครับ มันคือปืน พกนะครับ ไม่ <laughs> ใช่ปืนพกเลยจะเรียกปืนพกดีไหมเพราะว่ามันเป็น ก็ไง อารมณ์เหมือนคล้ายๆปืนลูกโม่นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับมันคือปืนไอหานี่นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ ถ้าหากใครเล่นทันตอนอัปเดตปืนนี้ปล่อย DLC มา อันนี้เป็นปืน DLC นะครับ มันเป็นปืนเขาเรียกปืนลองนะครับ sniper นะครับ ปืนลอง sniper ที่ ยิงออกมาแป้งแรงเหมือน snipe นะครับ แล้วก็เล็งผ่านลำกล้องผ่าน scope อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งแรงมากนะครับ damage ประมาณเกือบเกือบ500เลยนะครับ แต่ว่ากระสุนมันก็น้อยนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ายิงมันนะ เพราะว่า damage มันแรงมากนะครับทำให้ยิงหัวพวก อะไรนะระดับ ไอเนี้ยHeavy SWAT Heavy SEAL นะครับ ในระดับ Death Sentence ยิงหัวคือตายได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมี bug อย่างหนึ่งนะครับของไอ้ปืนกระบอกนี้นะครับ ก็คือ ไอ้ bug เนี่ยมันก็คือเวลาที่เรา ยิงไปเสร็จแล้วเนี่ย แล้วมันต้อง reload ใช่ไหม แอนิเมชันของมันนะครับ กับ fire rate มันไม่ synchronize กันครับ คือจริงๆแล้วปืนนี่นะครับ reload อยู่ที่ประมาณ 2 วิใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยใช้ skill ของ Aggressive Reload นะครับ ยิงหัวและ reload ไวนะครับ มันจะทำให้เกิดอาการ bug อย่างหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่ากระสุนติดค้างในลำกล้องนะครับ กระสุนมันจะติดค้างมันจะยิงกดออกไม่ได้นะครับ ถ้าใครเคยดู live stream ผมเมื่อก่อนเมื่อนานมาแล้วนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าการที่เรายิงหนึ่งนัด แล้วกระสุนไม่ออกเนี่ยนั่นนะครับ มันคือ bug อันนี้นะครับ bug ที่กระสุนติดขัดอยู่ในลำกล้องนะครับ สาเหตุมาจากอะไรครับ คือผมรู้ตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าเขาไม่แก้นะครับเมื่อก่อน สาเหตุจริงหลักๆของมันเนี่ยมันมาจากแอนิเมชัน นะครับ ใช่ครับแอนิเมชันของมันเนี่ย มันมาเร็วมากนะครับ แต่ดูทางด้านของ fire rate สิครับ โดยปืนปกติทั่วไปจะอยู่ที่หลักร้อยขึ้นไปใช่ไหมแต่ปืนอาราน G2 เนี่ย มันมี fire rate อยู่แค่หลัก10เองครับ 35 35 กว่าจะยิงออกทีละหนึ่งนัด คุณคิดดูนะครับ มันช้ามาก นะครับ มันช้ามากนะครับ ต่อให้แอนิเมชันคุณ reload ไวนะครับ ถ้า fire rate มันช้า ยังไงก็ไม่ออกครับ อันนี้คือ bug ที่อยู่มานานนะครับ แต่จริงๆคือผมมองว่ามันเป็น bug มากกว่านะครับ เพราะว่า มันเป็นเขาเรียกทางด้านปัญหาทางด้านเทคนิคของ ตัวปืนของมันเองนะครับซึ่งทีมงานเนี่ยควรจะแก้ตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ปล่อย DLC ควรจะแก้นะครับผมบอกไปก่อนนะว่าควรจะแก้มาตั้งนานแล้วแต่เขาก็ไม่แก้นะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันมันเป็นปืน DLC อ่ะใช่ไหมมันไม่ใช่ปืนฟรี ถ้ามันเป็นปืนฟรีผมแลนผม ก็ไม่เสียหายอะไรหรอกใช่ไหม นั่นแหละครับ มาดูกันครับเนี่ย อันนี้คือนะครับอันนี้คือเรา rapid รัวๆนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มัน rapid ได้รัวๆแล้วนะจากเมื่อก่อนที่ว่า เนี่ย เมื่อก่อนมันยิงอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ ยิงนัดยิงนัดออกเห็นไหม ท่านผู้ชมสามารถ rapid ได้รัวๆซึ่งมันแรงมากจริงครับปืนนี้ เห็นไหม มันแรงโคตรๆเลยแล้วก็การที่คุณยิง rapid ได้รัวๆเนี่ยบางคนมันอาจจะเป็นเขาเรียกสาย hyper อะไรอย่างงี้นะครับยิงแป๊กแป๊กแป๊กรีบๆยิงอะไรเงี้ย สาย aggressive อะไรอย่างงี้นะครับ การที่เขาแก้ทางด้านของปืน Aran G2 เนี่ยให้สามารถยิงได้แม้ว่า fire rate มันจะช้าอะไรเงี้ย นะครับการให้มัน synchronize กับ แอนิเมชันที่โหลดไวของมันเนี่ย ผมถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าคือผมขอมาตั้งนานแล้วครับขอให้เขาแก้ไม่แก้สักทีนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทีมงานไม่ใส่ใจอะไรไงหรือเปล่านะครับจริงๆมันเป็นปืน DLC ใช่ไหมมันควรจะแก้ตั้งนานแล้วนะฮะ แต่เขาแก้มาให้อย่างนี้ก็ โอ้โหยกกราบไหว้เลยครับใครชอบปืนนี้แนะนำกลับมาลองใช้ได้ดูนะครับเพราะว่ายิงแรงยิงมันดีนะครับ แถมยิงได้รัวอะไรงี้ก็อาจจะสนุก ในแต่ละคนก็ได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือเท่าที่น่าสนใจนะครับอย่างอื่นก็ไม่ค่อย น่าสนใจเท่าไหร่พวก attachment พวก skin อะไรอย่างงี้นะครับอันนี้คือเท่าที่ผมอ่านมานะครับใครอยากจะรู้ว่าอะไรที่ผมไม่ได้แปลอะไรมาตรงไหนเนี่ยมันมีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับก็สามารถ กดดูได้นะครับอยู่ที่อัปเดต241นะครับก็อยากอ่าน ได้ตามใจเลยครับอันนี้คือผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดและคิดว่าดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับวันนี้ คลิปแปลเขาเรียกอธิบายอัปเดตแปลอัปเดตใหม่ล่าสุดก็วันนี้จบไปเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณคนดูที่มาดูด้วยผมใน คลิปนี้นะครับวันนี้แปลเร็วมาเร็วไปเร็วนะครับเพราะว่า มีบางคนเขาขอให้ผมทำคลิปแบบพูดมาแทนนะครับ <laughs> ก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าทำคลิป แบบใช้เทคมันไม่ถูกใจใช่ไหมชอบฟังเสียงผมแปลสดๆด้นสดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็นะครับถ้าว่าอัปเดตหน้ามีอะไรมาใหม่ก็ผมจะมาติดตามมาทำคลิปให้นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณคนดูที่มาดูด้วยผมนะและเดี๋ยวไว้เจอกันนะผมใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับวันนี้ จากลาไว้เท่านี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครัช